อยากจะทำคลิปแบบนี้ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้ามานะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ก่อนอื่นผมขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ นี่ครับทำท่าดึงขึ้นแล้วกัน นี่ทำท่านะ ตรงนี้แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกนะครับ ตึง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 ทำท่าดึงแล้วเดินทำว่าโยกออกมาแล้วโยกอีกทีนึงปั๊บแล้วเดินออกไปครับ นี่ครับคือช็อตที่หนึ่งนะครับ มาดูข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ผมอยากให้มันเร็วสักนิดนะครับ ตรงนี้ครับ อืม ตรงนี้ครับ มันเร็วหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ ผมแบ่งฉากแล้วก็ผมมาปรับความเร็วเอาเลยง่ายดีนะลองดูนิดหนึ่งนะครับ ความเร็วเป็นไงครับตึงตึงตึงเร็วขึ้นไหมอ่าเร็วขึ้นนะครับปั๊บแล้วก็แฟบอีกทีหนึ่งอ่าโอเคครับ ได้แล้วนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มาดูตัวหลังนี้อ่าตัวหลังนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมทำท่าโยกมานี่ครับเจ้าเจ้าเจ้าแค่นี้ครับ แบ่งฉากด้วยนะครับ แบ่งฉากลบส่วนหน้าออกนะครับ โอ้เหมือนเราจะทำความเร็วพลาดไปนะครับ มาดูด้วยเนาะปรับไปที่หนึ่งคืนแล้วกันนะไม่ยากครับ ดูนิดหนึ่งอืมเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ อ่าใช่เลยครับ อันนี้แหละครับนะเราก็แบ่งฉากนะครับ แล้วก็ลบส่วนท้ายออกไปก่อน จับลงมาข้างล่างเลยครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บง่ายๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือมาสครับทำการมาสเลยครับ บังมันไว้สักข้างหนึ่งเลยนี่ทำง่ายๆแบบนี้แหละครับนี่นะครับเดี๋ยวหมุนดูสินี่โอ้ยหมุนอย่างนี้หมุนคนละทิศละทาง <laughs> ปรับให้มันได้ตำแหน่งตรงกลางเสานะครับ แล้วก็ปรับขนนกนิดนึงแล้วกันจะได้เนียนๆนะครับ สักสองพออ่ะติ๊กถูกเข้ามาครับติ๊กถูกเข้ามาครับ ดูจังหวะนะครับ ค่อยไล่จังหวะ ตอนที่โยกมานะครับอย่างนี้ อืมเดี๋ยวดูนะโยกมาปุ๊บเนียนไหมปึ๊บอืมนี่ครับ ค่อยๆทีละนิดนะครับปึ๊บนะครับ นี่มันยังไม่เนียนนะต้องค่อยๆขยับทีละนิดครับปึ๊บนี่เริ่มเนียนแล้วนะครับนะปึ๊บปึ๊บนะครับเดี๋ยวนะต้องค่อยๆทีละนิดครับ อย่างที่บอกครับ ด่วนไม่ได้ครับ งานตัดต่อ อืมนะครับเดี๋ยวดูนี่เนียนไหมต้องค่อยๆดูความเร็วนะครับอ่ายังช้าไปอยู่ครับ ปรับมา อืมปั๊บปึ๊บเอาใหม่สิดูดีๆครับ อืมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดนึงนะ <laughs> ดูครับปึ๊บนี่ครับเนียนแล้วเนียนแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แต่งห้องดูสิปึ๊บเนียนแล้วล่ะ อืมเอาตรงนี้ดีกว่า ครับตรงนี้ครับเอาตรงนี้ รูดเลยครับนี่จะเนียนขึ้น นี่ครับเนียนกริบเลยทีนี้ ฟึบนี่ครับกลายว่าเราโผล่มากลายเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นในชุดหนึ่งเฉยเลย นะครับ ครับนี่ครับ นี่เรียบร้อยเลยครับ ลดตรงนี้ออกไปครับ อ่า export ไปใช้งานได้เลยครับ ตัดต่อได้ถ่ายคลิปสวยแล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์จารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ